สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมดาบนี้ครับ วันนี้ มีโอกาสมาท่องเที่ยว ไม่ใช่มาท่องเที่ยวครับ มาเยี่ยมชม มาเยี่ยมชมอาณาจักร ของดาบเสือ แห่งตาพระยาครับ อาณาจักรดาบเสือแห่งตาพระยาครับ มากับดาบต่อครับนู่นนู่นนู่นตอนนี้กำลัง ซ่อมแซมเบ็ดอยู่ครับ <laughs> เราจะมา ตกปลากันครับ คุณ เพียบอุปกรณ์นู่น นู่นครับเพิ่งปลาบอลครับคุณ ปานแคเรียนน้ำ ลงเบ็ดไปแล้วสองคันครับ จะคือหรือเปล่าไม่รู้ครับ เจ้าของ อาณาจักรบอกว่า ปลาตัว ห้าโลหกโลว่างั้นโอ้ตาย
เจ้าของหนีไปดำนา
แต่เจ้าของนู่นครับ เห็นแต่ตูดครับนู่นดำนาอยู่นู่นครับพูดนี่ไกลๆเห็นปะใช่ล่ะ โอ้ไม่เห็นดอกปูนครับไกลๆครับเห็นแต่ตูดไวๆอยู่นู่นครับ ถอนก้าครับถอนก้ามามามาดำนาตรงที่มันไม่เกิดครับ นี่กระท่อมอาณาจักรดาบเสือครับ กระท่อมปลายสระ กระท่อมน้อยปลายสระครับนี่กระท่อมที่นาครับ นู่นก็คอกวัวครับ ดาบเสือลงวัวไว้หลายตัวครับ สองแสนกับสองแสนกว่านะครับเฉพาะคอกวัวกับตัววัวครับ นี่ เราก็จะมาดูกัน ลุ้นครับลุ้นลุ้นลุ้นฮะเมื่อกี้อะไร นี่บ่
เออ
มีอาการบ่
เออกระตุกซื่อๆ
เออใจเย็นใจเย็นกระตุกละ
ติดกระดิ่งบ่
ไม่ต้องติด ปล่อยสายย้อนเนี่ย
เออนั่นไว้แล้ว
อืมเปิดเบรกไว้
เออเปิดเบรกไว้อยู่
เปิดเบรกไว้ก่อนป่าน้อยตอดให้มันหลินไว้ก่อนป่าน้อย ครับโอ้ ขึ้นนิดหน่อยตัวใหญ่เลย
เคลียร์น้อย
อืมแค่น้อย เดี๋ยวมาดูนะครับจะลุ้นกันว่าจะคือไม่คือครับ แต่อาณาจักรดาบเสือนี่น่าอยู่มาก ท้องทุ่งนารอบล้อมด้วยท้องทุ่งนา ห่างอยู่ในตัวเมืองห้าร้อยเมตรครับ <laughs> ห่างตัวอำเภอตาพระยาห้าร้อยเมตร นู่นครับเจ้าของนา มองเห็นไหม โอ้เห็นตัวหัวก้ม ก้มเงยก้มเงยอยู่ ก้มหลกกาครับหลกกาถอนกาครับถอนกามา ดำตรง ข้าวไม่เกิดครับ อืม ทำน้อย บรรยากาศดีครับสุดๆ อันนี้ก็ต้นกระสังนี่ มีหน่วยพร้อมด้วยดิ กระสังกระสัง กินกับแก้วกุ้งบัดพื้น ต้นใหญ่ครับ เดี๋ยวขากลับผมต้องหาซอยไปทำน้ำพริกปลาร้าครับกระสังนี่ อ้าว เอ๊ ปลามันตอดทุนดินซื้อไปเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกไว้ก่อน ครับ ต่อต่อ ลงเบ็ดไปแล้วสามคัน มาลุ้นกันครับ ลุ้นกันลุ้นกัน ครับก็ผ่านไป ตอนนี้ สิบโมงกว่าแล้วครับ ยังไม่ได้ปลาเลย มันกระตุกเบ็ดไปทีนึงนะครับแต่มัน ไม่ยอมลาก มันกินฉลาดมาก อืมโอ้ หมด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  ไม่ได้ไม่ห้อย สายย้อน กินฉลาด ไม่ย้อนไม่ย้อน อืม สาดาบเสือนี่ ปลาเขี้ยว ปลาเขี้ยวปลาเขี้ยวสาดาบเสือปลาเขี้ยว มา ปลูกอย่างเดียว เจ้าของเลี้ยงวัวอยู่ครับ เจ้าของวัวไปปล่อยอยู่ครับ จะได้เรื่องไหมรอดูต่อไป ปลานี่ ได้ปลามาขายก็แล้วนี่สองตัว ปลาตะเพียน <laughs> ตัวประกัน ครับเจ้าของครับเจ้าของยืนเท้าอยู่กับปัญญาครับ ในห้อยเสือในห้อยเสือ มาแล้ว ของบ่อ ยิ้มแย่ๆฮะ
มาแล้ว มาแล้ววะ
พายุ ไปทำไม มันลากกระตุกสองทีแล้วมันไม่ลากนี่งงอยู่นี่ ฉลาดแท้ซาเขี้ยวแท้ปลาไหม เขี้ยวเหมือนเจ้าของวะ
ไม่ป่า
ปลาตะเพียนไง น่ะตีละตีละตีละ เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนตีละตีละ นะครับเบรกก่อนครับเอาก่อนเอาก่อน ปลาแล้ววะติดวะที่ตัวหน่อยเดียวครับ หัวเด้อ หลุดซ้ำ ปลาตะเพียนหลุดซ้ำ <laughs> หลุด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  ในห้อยครับในห้อย ดูครับในห้อยในห้อยเลี้ยงวัว วัวก็วัวขี้ดื้อครับเอาหญ้าให้กินก็ไม่ยอมกิน พูดพูด พูด ในห้อยในห้อยในห้อยเสือ เฮ้ยลากหญ้าให้กินหนึ่งเดือนมองเฉยอยู่ คมแต่ตัวบักสีดาหน่อยที่เหนียวหักเบิด ครับดูท่านี้ก่อนครับมันโพน งัวขี้ดื้อเจ้าของกับขี้ดื้องัวกับขี้ดื้อ โอเคครับ